3 องค์กรจับมือจัดการแข่งขันฟุตบอลการกุศลนัดพิเศษค่ะ เพื่อหารายได้สมทบกองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะ โดยปะทะกันระหว่างทีมดารากับทีม VIP จันทบุรีในวันที่ 8 เดือน 8 ค่ะ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรี หรือสนามอบจ.จันทบุรีค่ะ ที่ว่าการอำเภอเมืองจันทบุรี กรมการปกครอง สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรี และทีมกอซิลล่าสตาร์ FC ร่วมจัดการแข่งขันฟุตบอลการกุศลนัดพิเศษค่ะ เพื่อหารายได้สมทบกองทุน พัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอเมืองจันทบุรี โดยมีนายธวัชชัยนามสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ร่วมรับมอบเงินเข้ากองทุนตามวัตถุประสงค์ค่ะ และให้กำลังใจกับทีมนักฟุตบอลทั้งสองทีมในวันที่ 8 เดือน 8 ด้วยค่ะ การแข่งขันฟุตบอลการกุศลนัดพิเศษครั้งนี้ เป็นการพบกันระหว่างทีมสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรี และหัวหน้าส่วนราชการนำโดยดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรี พบกับทีมก็อดซิลล่าสตาร์ FC ค่ะนำโดยเต้นันทไสยโบ๊ท ดร.ฟู ต้องคาราเมล เดี่ยวเสกสรร กักเล้าโลม โต้งเดอะมิวสิก ซึ่งเจ้าบ้านอย่างดร.รัฐวิทย์ค่อนข้างมั่นใจค่ะว่าการแข่งขันแมตช์นี้ ถึงแม้ว่าจะอายุมากกว่าทีมดารา แต่จากการฟอร์มทีมและการเปิดนัดแข่งขันมาโดยตลอด เชื่อว่าเจ้าบ้านทีม VIP จะเอาชนะได้อย่างไม่ยากนักอย่างแน่นอนค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านนายอำเภอเมืองนะกับทีมงานของท่านนะท่านมีวัตถุประสงค์เกี่ยวกับเรื่องของการอยากจะหากองทุนสำหรับช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ติดเตียงในเขตอำเภอเมืองของท่านเนี่ยซึ่งหลายอำเภอก็ได้ทำเหมือนอำเภอโป่งร้อนนะก็ได้ทำไปแล้วก็เป็นเรื่องของที่ความคิดแนวคิดของท่านแล้วก็มันเริ่มต้นมาจากสิ่งที่วันนี้ได้จัดฟุตบอลท่านทางฟุตบอลดาราเข้ามาเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดค่าตัวเข้ามาด้วยสาธารณกุศลจริงๆนะครับแล้วก็ทีมชายแดนกรุ๊ปเนี่ยเราก็ไปเตะบอลสำหรับเรื่องการกุศลบ้างเตะบอลเพื่อ เย้าเยือนกันบ้างแล้วก็เตะบอลเพื่อการพัฒนากันบ้างบางทีได้พูดคุยได้เยี่ยมเยียนในเรื่องการแข่งกีฬาเสร็จก็มาคุยกันการพัฒนากันหรือว่าพูดคุยเรื่องแนวคิดเรื่องเศรษฐกิจกันบ้างแต่เที่ยวนี้วันนี้เรามาเพื่อนำร่องในการ ร่วมทำบุญบริจาค 50,000 ในนามของสมาคมกีฬากับกลุ่มชายแดนกรุ๊ป โอ้โหดารามีแต่หนุ่มๆนั่นเลยนะสงสัยจะสู้เขาไม่ไหวแต่ต้องพยายามเต็มที่แต่เมื่อกี้ ทีมข้างหลังบอกว่าน่าจะชนะ ผมก็เลยกินแมงโมสอง
เปิดสนาม 2 นาทีแรกเกมส่วนใหญ่อยู่ฝั่ง VIP เป็นหลักค่ะ โดยทีมดารารุกหนักต้องคาราเมลมีโอกาสยิงลูกแรกแต่ก็เบาไปเกมยังคลุกคลิกอยู่หน้าประตูเขตโทษของฝั่ง VIP นาทีที่ 3 VIP มีโอกาสค่ะ แต่ก็ต้องเสียไปจากการส่งพลาดอย่างน่าเสียดาย เกมกลับมาประทะกันอยู่ด้านหน้าประตูของฝั่ง VIP อีกครั้ง แต่เกือบมีโอกาสนะคะ เมื่อแชมป์หมายเลข 10 ฟาดแข้งพลาดไป เกมของฝั่ง VIP เริ่มเร่งเครื่องขึ้นค่ะผอ.เจ้าท่าหมายเลข 31 สบโอกาสยิงประตูแต่ก็พลาดไปอย่างน่าเสียดาย และแล้วทีมดาราก็นำไป1-0ค่ะ จากเต้นันทสัยหมายเลข 9 ฟาดเข้าไปเต็มแข้งอย่างงดงาม ในนาทีที่ 15 เวลาที่เหลือในควอเตอร์แรก ทีม VIP ยังไม่สามารถเอาคืนได้ค่ะ เริ่มต่อกันในควอเตอร์ที่ 2 เปิดบอลโดยทีมดาราศิลปิน โดยในควอเตอร์นี้ดูเหมือนว่าทีมดาราได้เสริมกองหลังแน่นขึ้นค่ะ ต่อมาฝั่ง VIP โดยผู้กำกับการตำรวจภูธรมะขาม มีโอกาสยิงแต่ยังไม่เป็นประตู สุดท้ายหมายเลข 12 ทำประตูที่ 2 ให้กับทีมดาราไปอย่างนิ่มๆค่ะ ขณะที่ทีม VIP ได้ทำแค่ประคองทีมให้จบควอเตอร์นี้ เมื่อหมดเวลาของแมตช์กระชับมิตร ฟุตบอลการกุศลนัดพิเศษ ผลปรากฏว่าทีม VIP จันทบุรี เอาชนะทีมกอซิลล่าสตาร์ FC ดาราศิลปิน ไปด้วยสกอร์ 4-3 คาบ้านค่ะ ทั้งนี้กองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิต และกิจกรรมสาธารณประโยชน์อำเภอเมืองจันทบุรี ได้จัดตั้งขึ้นเพื่อดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองจันทบุรีค่ะ โดยการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ตั้งเป้าเงินสมทบเข้ากองทุนประมาณ 1 ล้านบาท จากการสมทบของภาครัฐ ภาคเอกชน และเหล่าศิลปินดาราด้วยค่ะ